ครับเข้าสู่ช่องน้อยอีกเจ้าละ วันนี้เราจะมาทำการทดลองที่เรานี้จะทำให้โลกจำนะครับ
เป็นล้านอ่ะ รุ่นแรก
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม อันนี้ก็คือแก้วสองใบ เอาดีๆนะ เราจะต้องมี นี่นะสีผสมอาหารสีแดง เราเอาสีอะไรก็ได้ก็น้ำมันนะครับผมใช้ฝาเขียวมรกต เลยเป็นสปอนเซอร์เขา อย่างแรกเรา
ผมว่าเสียงใคร
จะเทน้ำมันนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวผมขอวางไม่ได้ดูไหน ได้ เปิดไปแล้ว เราก็จะ
รุ่นแรกมันเป็นล้าน รู้แต่ว่ารุ่นแรกมันเป็นล้าน
อันนี้ต้องระวังนะครับผม
อืม
โอเคประมาณนี้
ไม่รู้
นะไม่น่าได้เพราะว่าผมต้องใส่เพิ่ม
เธอเหรอ ไม่รู้
ทั้งหมดขวดไปเลยนะ
ตอบ จัง
น้ำมันเนี่ย โอเคเราได้ประมาณนี้ละเราใส่
เดี๋ยวช้าจานตั้มรุ่นห้า
สีผสมอาหารเลย นะครับ มาดูกันนะผมใน TikTok เขาบอกว่า มันเป็น สีผสมอาหารนะครับ อุ้ยเป็นแบบนี้เลย ดีว่ะดีว่ะ ใส่ประมาณนึงนะ นี่ครับตอนนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปไปให้ดูเอ้ยถ่ายรูปไปให้ดูนะเดี๋ยวไปหาก่อนนะครับผม ให้อันนี้มาแล้วทุกคนเลย คนได้เข้ากันนะครับ
ไป
จะเข้ากันได้ยังไงเนี่ย วันนี้เราเข้ากันแล้ว เนี่ยทุกคนเห็นสี พอเราหยดในเป็นตะกอนอะ น้ำมันมันจะมีความมันเมื่อเราหยดสีอาหารเนาะ
เหมือนกันไหม
คือคล้ายเป็นตะกอนอะ
คือเส้น
ศึกษานิดนึง
ในปากนี่เส้นเล็กๆนี่
แล้วเราเทในน้ำเปล่านะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวผมไปเติมน้ำแบบนะ โอเค จุ๊บจุ๊บ จุ๊บมา โอ้ย ต้องใส่น้ำประมาณนี้นะ แล้วก็เรา จะไปเท น้ำมันแล้วก็ไปดูกันนะครับนี่ครับ ไปเทมาแล้ว Amazing มันจับตัวกันเป็นก้อน นี่ดีอยู่นะมันเหมือนสลามอ่ะ ดึง
ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาใส่เพิ่มหมดเลยนะ
อันนี้มันไม่แตกนะ
กลิ่นคือเหมือนน้ำมันถั่วเหลือง
มันไม่ตัดเขาอันนี้มันเหมือนเขา
น้ำมันอะไรวะน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ
ทำที่ เส้นไม่มี
ที่เลย
แก่ดีไหม
โอ้ มันจับตัวเหมือนส
มันไม่ธรรมชาติ
ลาม อันนี้เขาเรียกว่าการจับตัวหรือการควบแน่นนะ เฮ้ย ดู ทุกคนเราไปทำได้แบบนี้จริงๆนะไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลย ใส่เพิ่มก็จะประมาณนี้ ว้าวโคตรดี มันจับตัวกันเป็นก้อนหรอ ยังมีเหลืออีกประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเราลงคนให้เข้ากันแล้วก็อันนั้นเลยนะ นี่เลยนะครับเบนโตะนะครับปลาหมึกอบทรงเครื่องอร่อยเด็ดเผ็ดจากท้องทะเลนะครับ นี่ครับห่อซีแดงขายทั่วประเทศแถว เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทยแล้วนะผมขายอันนี้มาหลายอันแล้วนะครับฝากไปซื้อเลยกันนะครับ นี่ โคตรอร่อยเลย ปลาหมึกเส้นนะครับสดจากทะเลเทแท้นะครับ เผ็ด โอ้ก็เข้มข้นมากครับ เจ็บจนเจ็บจน โอ้ยเราเลยไหม บอกมาซื้อกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือยัง แต่มีซิ่งไทยแลนด์ตกเกิน ทุกคนดูดิ โอ้วัดตึงเห็น มันเป็นการควบแน่นและตอนนี้มันเริ่มละลายลงไปในน้ำเปล่าของเรา ซึ่ง มันคือน้ำมันเหมือนกับอันนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ทุกคน กินเหมือนน้ำมันถั่วเหลือง ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ นะพูดว่าจะไทยไปแล้วเนี่ย อะไร ไม่ได้เอาขวดมา ผมขอ เด็ดกูอ่ะ
ทำไมมันไม่
ไม่ได้ดูนะครับดูตั้งแต่ปีที่แล้ว
เยี่ยมเลย ตามที่ผมดูหลายคน
เดี๋ยวคุณจะไม่เห็นนะ ประมาณนี้ก่อน
ไม่รู้
และไอ้ยา
แล้วเหรอ
ไปเท เข้าเลยโอเคจ้ะตอนนี้เราเอาโหลดออกแล้ว โอเค
ตกลง
มันเป็นอะไรอ่ะ ไม่ work เลยมันเหมือน มันเป็นตะกอนอะ แล้วสีนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย
ไม่มีเลข
มันเป็นการ
มันมีเลขด้วย
ดูจะตรงนี้ก็เป็นสลาม
ฟังที่ตอบ
เอามันเราจะเทไปประมาณนึงแล้วมันจะเป็นการเป็นสลาม
ที่ตอบอะไร
มันคือวิทยาศาสตร์ตามไปสีป่า
ไหนก็ มันไม่ต้องเลย
สีเขียว แต่นี่ก็ Amazing นะ
แล้วโค้ดที่มันทดสอบ
โอ้ย ว้าว ตอนนี้ก็ได้จับตัวนะ เรียบร้อยเลย อันนี้มันจับตัวอยู่ซึ่งทุกคนไม่เห็น มันเหมือนกันจับตัว Amazing ไปอีกไป และนี่ก็จะ คือการ ทดลองวิทยาศาสตร์แบบ ผมงงมากทำไมผมอยู่ในตัวแล้วมันบอกว่ามันเป็นดาวสวย
นี่ที่ผมไปเล่นก็อะไร
แต่ก็ดีอยู่นะครับ
มีบล็อกธรรมดาบล็อกทองคำบล็อกอะไรสารพัดบล็อก
ก็ดีอยู่ นี่มันเหมือนสาราดึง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  นะ ก็สิ่งนี้สั้นนึงจ้ะบ๊ายบายจ้ะ